กไปทำอะไร
ก็บอกแล้วว่าเออเออเออ
เออเออเอออยู่นั่นแหละเซ็นเข้าไป พวกจะบ้าเหรอ นี่มันใบเสร็จค่าดูดซ่วมเซ็นไปทำไม
เอา
มาเอาโอ้ยทำเซ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งฉันเหรอ นี่เซ็นเข้าไปตรงนี้ ผู้ผู้นี่ผู้ผู้เซ็นเข้าไป นี่ เรื่องอื่นนะฉันทนได้นะแต่เรื่องลูกแล้วแกอย่าได้หยั่งฉันนะ อ่าคุณทาม
ครับ
เดี๋ยวไปคัดเงาะแล้วก็ทุเรียนในสวนนะเอามาสักสามเข่งนะ
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวไปดูกุ้งแม่น้ำมาให้ด้วยสักสักห้ากิโลเลือกเอาที่ตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เอามาแล้วแช่น้ำเอาไว้นะอย่าให้มันตายฉันจะเอาเข้ากรุงเทพ
ครับ
พ่อดูแลทางนี้ให้ดีอ่ะฉันจะเข้ากรุงเทพไปติดต่อเรื่องเรียนเมืองนอกให้ลูกอ่ะพาสปอร์ตแฟซ่าก็ยังไม่ได้ทำเลย
วีจ้ะไม่ได้แฟร์วีซ่า
เออก็ฟาเหมือนกันนั่นแหละ
โธ่แต่เอ้ยจะเรียกยังเรียกไม่ถูกนี่แล้วไอ้คิมมันเป็นอะไรมันโดนรถชนขาแข้งหักเหรอมันไปวิ่งเต้นเองไม่ได้
ปากเสียอีกแล้วนะแกก็ลูกมันต้องเรียนหนังสือต้องสอนแล้วมันจะเอาเวลาที่ไหนไปติดต่อ และไอ้เรื่องไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนาเนี่ยนะก็ต้องพึ่งพาอาศัยคนที่เขารู้ไม่มีของติดไม้ติดมือไปอ่ะใครเขาอยากจะคุยด้วยแล้ว
เฮ้ยเครือแล้วฉันเดินไปทำงานหรือไง
ก็แล้วทำไมไม่ขึ้นมาแล้ว
อ้าวทำอะไรกันจ้าพ่อกับแม่
อ่ะขนมเธอเป็นยังไงเสร็จหรือยัง
ไม่อยากจะพูดแม่ไปดูเองดีกว่า
ไม่อยากจะพูดนะมันมันมันเป็นขนมหรือมันไม่เป็น
แหมเป็นสิคะ
เป็นแล้วกินได้เปล่าเอ่ย
ก็นิดหน่อย
เออ
อะไรวะ
แมมถ้าไม่มีใครกินนะ พ่อกินเองลูก
แหมได้พวกแล้ว
ทุเรศ
อ้าว
อ่ะ
มะเขือสวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะพี่สวัสดีจ้ะ
เออสวัสดีสวัสดี
พี่พี่กาสวัสดีจ้ะ
นั่งนั่งนั่ง
เออ ตอนนี้มาคนเดียวเหรอ
จ้ามาคนเดียวทองคำอ่ะเขาต้องอยู่ดูงานทางโน้นจ้ะนี่ฉันจะมาวิ่งเต้นเรื่องเจ้าคิมมันจะไปเรียนต่อเมืองนอกน่ะ
อ้าวงั้นแกก็ค้างหนี้ซะสิ
โอ้บ้านช่องมันคับแคบนะเครือ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่ฉันอยู่ยังไงก็ได้จ้ะ คุณทำ นี่ฉันเอาของมาฝากพี่ด้วย
ขนมาทำไมกันเยอะแยะ
ไม่เยอะหรอกพี่นี่ทุเรียนพันธุ์ดีนะฉันคัดมาอย่างดีเลยนะกินไม่หมดก็นี่แหม่มแน่เอาไปฝากเพื่อนที่มหาลัยก็ได้หรือพี่จะเอาไปแบ่งเพื่อนที่ทำงานมั่งก็ได้นี่จ๊ะ
โอ้มันเยอะเกินไป
ไม่หรอกจ้ะพี่ทุเรียนนี่พันธุ์ดีนะกินหมดไม่รู้ตัวนะแล้วนี่กุ้งแม่น้ำฉันเลือกตัวใหญ่ๆมาให้พี่กินบำรุงน่ะ
อ๋อนี่หมดหรือยังจะแม่เครือฮะ
<laughs> หมดแล้วจ้ะ
โหนี่เครือทีหลังนะไม่ต้องขนมามากมายอย่างนี้นะเกรงใจ
ไม่เป็นไร
เออนี่จะมาวิ่งเต้นเรื่องที่เจ้าคิมมันจะไปเมืองนอกใช่ไหม
จ้ะ
พักซะที่นี่ก็ได้บ้านช่องเรากว้างขวางใหญ่โตนี่แมมแมมมาช่วยกันยกเข้าของนาก็เข้าไปข้างในลูกไปเร็วเร็วเออเออนี่นี่นี่ข้าวข้าวข้าวเอานี่นี่
จ้าพ่อ บุญธรรมช่วยกันหน่อย
มาลูกมา
นี่ยายแหม่มเนี่ยปีหน้าเขาก็ว่าจะไปนะแต่ว่าฉันไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาหรอกเขาจัดการเองหมด
อ๋อ
ความจริงเครือก็ไม่เห็นหน้าจะต้องไปวุ่นวายอะไรนี่หว่าก็ให้เจ้าคิมมันวิ่งเต้นเองสิ
อุ้ยได้ยังไงกันไอ้คิมน่ะมันก็เสียการเรียนหมดนะสิพี่ยิ่งเวลานี้กำลังคล่ำเคร่งกับตำรับตำรามันจะเอาเหรียญทองมาให้ฉันได้ชื่นใจฉันก็เลยต้องยอมมาซะเองไม่งั้นไม่อยากให้ลูกลำบากอืม
ตรงนั้นตรงนี้
คิมเหรอ
แหม พอโทรศัพท์ดังกลิ้งยกหูขึ้นก็คิมเหรอ
นี่แม่วิยะ ฉันน่ะนั่งท่องหนังสือใกล้โทรศัพท์อย่าถึงได้รับเร็ว
อ๋อ ท่องหนังสือเหรอ หืมเชื่ออยู่หรอกนี่แล้วที่บ่นถึงพ่อยอดขมองอิ่มของเธอนั่นล่ะอย่างนี้ไม่ต้องสอบซ่อมเหรอจ๊ะ
เธอจะพูดกับฉันทางโทรศัพท์หรือว่าเธอจะขึ้นมาข้างบนนี่ฮะ
ฉันไม่ยืนตรงนี้ให้เมื่อยหรอกจ้ะ เชิญสิ จากสีหน้าและน้ำเสียงของเธอเนี่ยนะ ชวนให้ฉันสงสัยว่า เธอกำลังตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ ไม่เจอกันเลยเหรอจ๊ะ
อืมใช่ คงกำลังมุจัด
ปกติเนี่ยนะเธอเป็นคนหยิ่งแล้วก็ถือตัวไหม
เป็นบางเรื่องนะ
แล้วเธอว่าการที่ผู้หญิงจะโทรไปหาผู้ชายที่เป็นแฟนเนี่ย จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยต้องเสียเกียรติไหม
เซียนต้องปราบเซียน ด้วย ไพ่เนื้อ ชุบแค่หางก็กลัวแล้ว เซ่ อืม ไม่กล้าขอดูสิ เรื่องอะไรให้ดู เราก็สู้ต่อสิ แถมให้อีกใบ ว่าไงพี่ พี่ไม่ว่า น้องเปลี่ยนพี่ก็เปลี่ยนขอดูแล้วขอสู้ไป เอาวะ เธอ วะ
มันดิ้นเนี่ย
ทำเป็นดวงดีไปซะได้
จ้ะ มันเล่นของปลอมนะไปของจริงกันดีกว่า
เออดีเว้ย
เฮ้ยไม่สนใจเลยนะไปเถอะ
ไปไหนของเขานะ
ไปเที่ยวมั้งนะเครือ
อุ้ยไม่หรอกลูกพี่คิมน่ะเขาเป็นประเภทอยู่กับเหย้าเฝ้ากระเรือนนะจ๊ะ เฮ้หรือว่าจะไปท่องหนังสือบ้านเพื่อน สงสัยจะบ้านเพื่อนจริงๆ
อืมคงไม่มั้งคืออาจจะแวบกลับไปบ้านนอกก็ได้ด้วยความคิดถึงแม่
เอออาจจะใช่นะเพราะเวลาฉันคิดถึงเขาทีไรนะเขาเป็นต้องกลับบ้านทุกทีเลยมันเหมือนกับมีกระแสจิตตรงกันรู้ไหม <laughs> เออเอางี้ดีกว่า นี่พี่กาดอ่ะฉันขอโทรศัพท์ทางไกลหน่อย
อุ้ยไม่ต้องเงินทองอะไรกันเล่าเออ
เออนะเอาไว้เถอะนะพี่เผื่อฉันจะคุยนานนะ
เอาเอาเอา
เร็วๆนะเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนวะ ฮัลโหล
พ่อ ทายซิฉันอยู่ไหน
ก็ อยู่ในที่ที่ แกไม่สามารถจะกลับมาที่นี่ได้อีกสิ
ทุเรศปากเสีย ลูกคิมไปที่นั่นหรือเปล่า
เออมาก็ช่างไม่เป็นไรอ่ะ
ฉันถามว่าลูกไปที่นั่นหรือเปล่า
อ้าวนี่ที่บ้านก็ไม่มีบ้านครูกอยฉันก็มองไม่เห็น
ฮะแกไปแถวนั้นมาเหรอนี่เมียไม่อยู่ลี่อ่านไปหานางแม่ไม้นั่นเหรอระวังให้ดีนะไอ้แก
โถเปล่านี่ฉันเพียงแต่ผ่านไปเท่านั้นแหละนี่คงโทรมาจากบ้านพี่มะลิสิใช่ไหม
ใช่
เอาโทรมาใหม่อ่ะเปลืองค่า